สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนอาร์เซนอลวิลล่านะครับเตรียมยื่นเงิน ยี่สิบแปด ล้านยูโรคว้าตัวโจโกเมสสู้ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ สโมสรอาร์เซนอลวิลล่านะครับภายใต้การนำทัพของอูไนเอเมรี่ก็ถูกระบุว่าณตอนนี้ทีมของพวกเขานั้นกำลังมองหาการเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังรายใหม่เข้าสู่ทีมเพื่อสู้ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้โดยอาร์เซนอลวิลล่านั้นกำลังมองไปที่โจโกเมสกองหลังลิเวอร์พูลให้เป็นการเสริมทัพที่สำคัญของพวกเขาในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ โดยอาร์เซนอลวิลล่านะครับเชื่อว่าประสบการณ์อันเหลือล้นของโจโกเมสบนเวทียุโรปนั่นคือส่วนสำคัญที่อาจจะทำให้อาร์เซนอลวิลล่าผ่านเข้าไปเล่นในรอบถัดไปได้เป็นผลสำเร็จหลังจากที่ในอดีตนั้นอาร์เซนอลวิลล่าเคยคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง โดยเอาชนะทีมสไตล์เบย์มิวนิกได้แบบพลิกความคาดหมายจากการยิงประตูของปีเตอร์วิทซึ่งเคยเป็นอดีตผู้จัดการทีมชาติไทยเมื่อหลายปีก่อนนะครับ โดยตามรายงานล่าสุดนะครับจากทางด้านของฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุว่าสโมสรแอสตันวิลล่าได้แสดงความสนใจเป็นอย่างมากที่จะคว้าตัวโจโกเมสกองหลังของลิเวอร์พูลเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่จะถึงนี้โดยแอสตันวิลล่าพร้อมที่จะทุ่มเงินจำนวน ยี่สิบแปด ล้านยูโรสำหรับเป็นค่าตัวในการย้ายทีมในครั้งนี้และถือได้ว่าเป็นข้อเสนอที่ดีที่สุดในเวลานี้ก็ว่าได้นั่นก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ทางอินเตอร์มิลานที่เป็นอีกหนึ่งทีมดังของยุโรปต่างก็เคยตกเป็นข่าวในดีลการย้ายทีมของโจโกเมสด้วยเช่นเดียวกันแต่ทางทีมงูใหญ่นั้นพร้อมยื่นข้อเสนอในจำนวนเงินเพียงแค่ ยี่สิบสอง ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่ทางลิเวอร์พูลนั้นไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นักโดยคาดการณ์ก็ว่ามีโอกาสสูงนะครับที่โจโกเมสจะตัดสินใจอำลาถิ่นแอนฟิลด์ในเร็วๆนี้หลังจากที่ณตอนนี้กองหลังในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้นั้นไม่ใช่ตัวเลือกที่ทางด้านของอาร์เนอ สล็อตนั้นต้องการ ดังนั้นจึงถือได้ว่าลิเวอร์พูลนั้นสามารถขายโจโกเมสออกจากทีมได้ทุกเวลาหากมีข้อเสนอที่เหมาะสมยื่นเข้ามาที่สโมสรและแม้ว่าก่อนหน้านี้โจโกเมสจะเคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับนิวคาสเซิลมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่มีการย้ายทีมเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามจึงเชื่อได้ว่ามีความเป็นไปได้สูงที่ทางลิเวอร์พูลจะปล่อยตัวโจโกเมสออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ให้กับอาร์เซนอลถ้าหากข่าวดังกล่าวนี้เป็นเรื่องจริงนะฮะ อาร์นอต ทาวเซนนะครับออกมาปกป้องเทนต์อเล็กซานเดอร์โนเขาเล่นเกมรับได้ดีเพียงแต่บทบาทเน้นเกมรุกเทนต์อเล็กซานเดอร์โนนะครับแบ็คขวาตัวเก่งของลิเวอร์พูลยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมภายใต้การคุมทีมของกุนซือคนใหม่อย่างอาร์เนอ สล็อตโดยล่าสุดเขาก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นทั้งเกมรุกและเกมรับในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะบอร์นมัธไปได้สามประตูต่อศูนย์ในวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมนี้ก็ทำให้เขาได้รับคำชมจากทั้งแฟนบอลและเพื่อนร่วมอาชีพรวมถึงทรอยเนนี่กองหน้าทีมเบรนท์ฟอร์ดอีกด้วย อย่างไรก็ตามครับแม้ว่าความสามารถในการเล่นเกมรุกของเทนส์อเล็กซานเดอร์โนจะเป็นที่ยอมรับแต่เขาก็มักจะถูกวิจารณ์ถึงเรื่องความสามารถในการเล่นเกมรับอยู่เสมอโดยล่าสุดเป็นแอนดรอส ทาวเซนอดีตปีกพรีเมียร์ลีกก็ได้ออกมาปกป้องเทรนต์โดยพูดถึงความสามารถที่แท้จริงของดาวเตะลิเวอร์พูลคนนี้ในรายการ Monday Night Club ของ บี บี ซี Sport นะครับ ผมคิดว่าเขาเป็นคนที่เล่นเกมรับแบบตัวต่อตัวได้ดีทาวเซนกล่าวผู้คนมักพูดว่าเขาเล่นเกมรับไม่ได้แต่เขาเล่นเกมรับได้เพียงแต่ว่าบทบาทของเขาในทีมลิเวอร์พูลเน้นไปที่เกมรุกมากกว่าดังนั้นบางครั้งเขาอาจจะถูกจับได้ว่าหลุดตำแหน่งหรือผู้คนอาจจะมองว่าเขาหลุดตำแหน่งในขณะที่จริงๆแล้วมันเป็นหน้าที่ของคนอื่นเช่นจอร์แดนแฮนสันหรือฟาร์มโยที่จะต้องคอยซ้อนเขาเมื่อเขาเติมเกมรุก ทาวเซนยังเสริมอีกว่าแต่ผู้คนเห็นเทรนต์ขึ้นสูงและปีกฝ่ายตรงข้ามเลี้ยงบอลผ่านเขาไปได้ก็คิดว่าเทรนต์เล่นเกมรับไม่ได้แต่จริงๆแล้วแบบตัวต่อตัวเขาก็เป็นกองหลังที่มีความสามารถมาก แน่นอนว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนมีข้อผิดพลาดในเกมรับอยู่บ้างแต่ในฤดูกาลนี้จนถึงณตอนนี้ก็แทบไม่มีข้อผิดพลาดใดๆในเกมของเขาเลยทั้งในด้านเกมรับและเกมรุกส่วนหนึ่งอาจจะมาจากผลงานจากแนวทางการเล่นฟุตบอลที่เน้นการเคลื่อนที่อย่างอิสระของผู้จัดการทีมคนใหม่ที่ช่วยให้ฟูลแบ็กนี้สามารถเติมเกมรุกได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นอกจากนี้การมีคอนเนอร์แบรดลีย์เป็นคู่แข่งในตำแหน่งเดียวกันก็อาจเป็นแรงกระตุ้นให้เทนส์อเล็กซานเดอร์โนทำผลงานที่ดียิ่งขึ้นเพราะเขาคงไม่อยากจะถูกแทนที่โดยดาวรุ่งชาวไอร์แลนด์เหนือผู้นี้ โดยรวมแล้วอเล็กซานเดอร์โนกำลังพิสูจน์เห็นว่าเขาเป็นหนึ่งในฟูลแบ็กที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลกและเขาก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อต กาเบรียลอัลบาลฮอนะครับกล่าวว่าอาร์เนอร์สล็อตมีผู้เล่นคนหนึ่งที่ไม่สามารถถูกรับให้เป็นตัวสำรองใน สิบเอ็ด ตัวจริงของลิเวอร์พูลได้การเริ่มต้นของอาร์เนอร์สล็อตในฐานะผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับแฟนบอลของทีมแม้จะแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์อย่างน่าประหลาดใจแต่ลิเวอร์พูลก็ยังคงอยู่อันดับต้นๆของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกและติด แปด อันดับแรกในรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยมีชัยชนะเหนือ เอซีมิลานและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นจุดเด่นที่ชัดเจนในฤดูกาลนี้ โดยการที่สล็อตดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของไรอัน สแคฟเฟนแบร์กและหลุยส์ ดีอาร์ตออกมาได้ลิเวอร์พูลได้แสดงเห็นว่าพวกเขาสามารถคว้าแชมป์ทุกรายการได้ในฤดูกาลนี้ภายใต้ผู้จัดการทีมชาวดัตช์ซึ่งได้นำสไตล์ของเขามาใช้กับทีมใหม่ได้อย่างรวดเร็ว กาเบรียล อัตบาลฮอนะครับกล่าวว่าผู้เล่นคนหนึ่งที่ลิเวอร์พูลตอนนี้ไม่สามารถถูกดรอปได้ภายใต้การคุมทีมของสล็อต อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ได้รับการยกย่องจากการเริ่มต้นฤดูกาลที่แข็งแกร่งกับลิเวอร์พูลโดยกองกลางชาวอาร์เจนตินาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมควบคู่ไปกับกราเฟนแบร์กในระบบหมายเลขหกคู่ภายใต้การคุมทีมของสล็อต อับบาลฮอลกล่าวเมื่อถูกถามเกี่ยวกับแม็กอลิสเตอร์และการเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมของอดีตดาวเตะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนภายใต้ผู้จัดการทีมคนใหม่ สล็อต ว่าผมไม่คิดว่าเขาจะได้รับคำชมมากพอแม็กอลิสเตอร์ที่ลิเวอร์พูล มันง่ายที่จะเลือกกองกลางในทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของคุณที่ทำประตูได้แต่ผมชอบวิธีที่แม็กอลิสเตอร์เมื่อได้รับบอลจากเซนเตอร์แบ็กเขาจะหันตัวครึ่งหนึ่งเขาสามารถมองเห็นการส่งบอลไปข้างหน้าได้แล้วและเขาเริ่มต้นการโจมตีหลายครั้งให้กับลิเวอร์พูล ผมคิดว่าเขาเป็นนักฟุตบอลที่โดดเด่นสมองฟุตบอลของเขาสุดยอดและตอนนี้เขาก็เป็นส่วนสำคัญของกองกลางลิเวอร์พูลและไม่สามารถถูกรับได้ด้วยฟอร์มการเล่นของเขา สล็อตเจอวิธีใช้แม็กอลิสเตอร์ในกองกลางแล้ว ปีแรกของแม็กอลิสเตอร์ที่ลิเวอร์พูลเป็นปีที่ผสมผสานกันเนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงมากมายเกี่ยวกับบทบาทของกองกลางชาวอาร์เจนตินาในกองกลางของเจอร์เก้นคล็อปรวมถึงโดมินิกโซบอสไลน์เพื่อนร่วมทีมที่ย้ายเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ด้วย ตั้งแต่สล็อตเข้ามาถึงเมอร์ซีไซส์อดีตผู้จัดการทีมเฟเยนูร์ดใช้เวลาไม่นานในการเจอวิธีการใช้แม็กอาลิสเตอร์ในกองกลางของลิเวอร์พูลได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างที่ตัวนักเตะชาวอเมริกาใต้ในวัย ยี่สิบห้า ปีกำลังทำอยู่ณปัจจุบันแม้ว่าประตูและแอสซิสต์จะยังคงเป็นสิ่งที่หายากสำหรับซูเปอร์สตาร์ชาวอาร์เจนตินาแต่ฟอร์มการเล่นของแม็กอาลิสเตอร์ในกองกลางนั้นเป็นสิ่งที่ยากที่จะมองข้ามและอดีตจอมทัพของไบรตันดูเหมือนจะพบกับบทบาทที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเขาที่ลิเวอร์พูลในที่สุดหลังจากลองมาเป็นระยะเวลาหนึ่งปี คริสตันเปิดเผยความคิดเห็นที่จริงว่าใครเป็นกองหลังที่ดีกว่ากันระหว่างคลายวอลเกอร์ของแมนซิตี้กับเทนต์อเล็กซานเดอร์โนของลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลภายใต้การกุมทัพของอาร์เนอร์สล็อตออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมโดยชนะ สี่ เกมจาก ห้า เกมแรกในศึกพรีเมียร์ลีกมีเพียงแค่ลิเวอร์พูลแมนซิตี้และอาร์เซนอลเท่านั้นที่มีสถิติเช่นนี้โดยทีมของเป๊ปกูล่านำเป็นจ่าฝูงด้วยคะแนนมากกว่าอีกสองทีมอยู่แค่หนึ่งคะแนนนอกจากนี้แล้วจ่าฝูงยังเป็นทีมที่ทำประตูได้มากที่สุดแต่สล็อตก็ผ่านลิเวอร์พูลมีเกมรับที่ดีที่สุดในช่วงต้นฤดูกาล ลิเวอร์พูลเสียไปเพียงแค่ประตูเดียวซึ่งเกิดขึ้นจากการพ่ายแพ้ตอนน็อตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่งศูนย์ ที่แอนฟิลด์แต่คลีนชีตก็เกิดขึ้นเป็นประจำภายใต้การคุมทีมของสล็อตซึ่งเห็นได้ชัดเจนว่าเขาได้เน้นย้ำกับลูกทีมถึงความสำคัญของเกมรับที่แข็งแกร่ง แต่ในทางกลับกันแมนซิตี้นั้นเสียไปแล้วห้าลูกมีคลีนชีตเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นกับสี่ครั้งของลิเวอร์พูลผู้เล่นคนสำคัญในเกมรับของลิเวอร์พูลก็คือเทนส์อเล็กซานเดอร์โนขณะที่คลายวอลเกอร์ก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่เพื่อช่วยให้แมนซิตี้รักษาความแข็งแกร่งในเกมรับ ทั้งสองแบ็คขวาถูกนำมาพูดถึงในรายการ The Monday Night Club ของ บี บี ซี Sport ไฟว์ Live หลังจากการแข่งขันในนัดล่าสุด โดยนักข่าวลอรี่ สมิธกล่าวถึงเทนต์อเล็กซานเดอร์โนว่าผมรู้สึกงงกับการถกเถียงเรื่องเกมรับของเทนต์มาโดยตลอด ผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมีผู้คนดูฟุตบอลแล้วคิดว่าเขาเป็นกองหลังที่แย่มาก เทนต์อเล็กซานเดอร์โนถูกจับว่าหลุดตำแหน่ง เพราะเขาไม่ได้ถูกวางตัวให้ยืนอยู่ตรงเส้น สิบแปด หลา แล้วเล่นเป็นแบ็คขวาแบบยุค เจ็ดสิบ นั้นไม่ใช่งานของเขา งานของเขาคือการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าและเป็นกองกลาง อย่างไรก็ตามคริสตันผู้เชี่ยวชาญกล่าวแทรกขึ้นมาว่า แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดผมเข้าใจว่าคุณกำลังจะพูดอะไร และผมก็เห็นด้วยในระดับหนึ่ง แต่ก็มีการจัดอันดับ และผู้คนมักจะถูกเปรียบเทียบกัน เมื่อพวกเขาอยู่ในระดับสูงสุด ดังนั้นถ้าคุณจะถามว่าเทรนต์เป็นกองหลังที่ดีพอๆกับไคลวอลเกอร์ ในสถานการณ์ตัวต่อตัวหรือไม่ คำตอบคือไม่ นั่นไม่ใช่การวิจารณ์ แต่นั่นคือสิ่งที่เขาถูกตัดสินในระดับนานาชาติ ไคลวอลเกอร์ไม่ได้รับความไว้วางใจจากเป๊ปกูด้ามากนักในฤดูกาลนี้ โดยลงสนามไปเพียงแค่สามเกมแต่ในทางตรงกันข้าม เทนต์อเล็กซานเดอร์โนเป็นตัวจริงภายใต้การคุมทีมของสล็อตทุกเกม และฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจของเขายังส่งผลไปถึงระดับนานาชาติอีกด้วย ส่วนลีคาสลีย์ผู้จัดการทีมชาติอังกฤษรักษาการ ชื่นชอบดาวเตะจากแอนฟิลด์ในช่วงเวลาสั้นๆที่เขาดูแลทีม และมันก็พิสูจน์แล้วว่าเขาเป็นการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยม นายใหญ่ของเวสต์แฮมยูไนเต็ดตั้งเป้าบุกมาชนะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์เพื่อลดแรงกดดันจากแฟนบอลที่กำลังโกรธจัดกับผลงานที่ผ่านมา จูเลียนโลเปเตกีนะครับผู้จัดการทีมคนใหม่ของเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่เพิ่งย้ายเข้ามาเป็นเจ้านายใหญ่คนใหม่ของทีมขุนค้อนแทนที่ของเดวิดมอยในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ทว่าผลงานในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ห้า เกมแรกของตัวเขานั้นกลับไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นักหลังจากที่สามารถเก็บชัยชนะในศึกพรีเมียร์ลีกได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น และในเกมดาร์บี้แมตช์ในนัดล่าสุดที่ถูกเชลซีบุกมาถล่มถึงถิ่น สามประตูต่อศูนย์ และเป็นการพ่ายแพ้ในบ้าน สาม นัดติดต่อกัน ก็ทำให้ตัวของนั้นถูกแฟนบอลตัวเองโห่ไล่อย่างหนัก และตัวของคนนั้นก็กำลังอยู่ในความกดดันอย่างหนักด้วยเช่นเดียวกัน และมีโอกาสนะครับที่จะตกเก้าอี้เอาง่ายๆ ถ้าหากว่าไม่ได้รับผลการแข่งขันที่ดีหลังจากนัดนี้เป็นต้นไป โดยล่าสุดนะครับ จูเลียนโลเปเตกีผู้จัดการทีมในวัย ห้าสิบแปด ปีรายนี้ มีคิวพาลูกทีมบุกมาเยือนถิ่นแอนฟิลด์ในศึกคาราครับรอบที่สาม ช่วงค่ำคืนวันพุธนี้ โดยกุนซือชาวสเปนรายนี้ย้ำว่าทีมของเขานั้นจำเป็นจะต้องมีการหมุนเวียนนักเตะต่อไปเพื่อให้ผู้เล่นแต่ละคนนั้นคุ้นชินกับฟุตบอลอังกฤษและเกมคาราครับ นัดนี้จะเป็นการทดสอบที่สำคัญสำหรับลูกทีมของเขา ผมสามารถยืนยันได้ว่านักเตะภายในทีมของผมทุกคนจะมีโอกาสลงเล่นในเกมนี้โดยสิ่งที่ต้องทำในตอนนี้ก็คือการรักษาความสมดุลของทีมในวันพรุ่งนี้แน่นอนว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเกิดขึ้นแต่เราต้องพยายามใช้ประโยชน์จากนักเตะในทีมทั้งหมดของเราให้ได้ผมคิดเสมอว่าทีมของผมชุดนี้จะสามารถสร้างความยากลำบากให้กับนักเตะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ได้ผมรู้ดีว่าทีมของผมนั้นกำลังเจองานยากแต่ผมก็เชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลจะต้องพบกับงานที่ยากเช่นเดียวกัน เราโชคไม่ดีที่ต้องมาเจอกับทีมแชมป์เก่าในรายการนี้เมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่สำหรับผมแล้วการส่งผู้เล่นลงสนามในทุกๆนัดนั้นเป็นเป้าหมายของเราคือการเก็บชัยชนะเหนือคู่แข่งให้ได้สนามแอนฟิลด์เป็นสนามที่ยากเสมอแต่เราก็ไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องบุกมาเก็บชัยชนะในเกมนัดนี้ให้ได้ผมเข้าใจดีว่าแฟนบอลของเรากำลังโกรธกับผลงานของทีมของเราที่เกิดขึ้นเรากำลังแก้ไขในจุดจุดนั้นและผมก็หวังว่าเวสต์แฮมจะทำผลงานที่ดีในเกมนัดนี้ผมมองว่าจะบุกมาเอาชนะลิเวอร์พูลได้ในเกมนัดนี้นั่นคือเป้าหมายของเราจากนั้นนะครับโลเปเตกีก็พูดถึงคาร์ลอสโชราและชองคราโตดิโบซึ่งเป็นสองผู้เล่นที่เซ็นสัญญามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์แต่กลับพบว่าพวกเขามีเวลาลงสนามที่จำกัดเพราะยังไม่ฟิตสมบูรณ์เต็มร้อยในส่วนของนิคลาสฟลูคุกกองหน้าของทีมนั้นก็สามารถกลับมาฝึกซ้อมได้แล้วและจะได้รับบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายระหว่างการรับใช้ทีมชาติเยอรมนีและอาจเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่จะเดินทางไปที่ลิเวอร์พูลแน่นอนว่าทีมของเรายังไม่สมบูรณ์แต่ผมก็อยากเห็นทีมที่สมบูรณ์ที่สุดในเกมนัดนี้ผมบอกให้นักเตะทุกคนมีความมุ่งมั่นกับเกมนี้ส่วนผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไรนั้นคงต้องมารอดูกันอีกที แกรี่ เนวิลล์นะครับแนะพรีเมียร์ลีกเปลี่ยนกฎการแข่งขันแบบสุดโต่งโดยเชื่อว่ากฎนี้จะทำให้ลิเวอร์พูลมีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกง่ายขึ้น แกรี่ เนวิลล์นะครับที่ออกมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงกฎของพรีเมียร์ลีกหลายอย่างในช่วงหลายปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการใช้ระบบ วี เอ อาร์ และ Goal Line เข้ามาช่วยตัดสินการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นได้ห้าคนในการแข่งขันหนึ่งนัดรวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงกฎแฮนด์บอลและล้ำหน้ารูปแบบใหม่ซึ่งทั้งหมดนั้นก็ทำให้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมีความสนุกและน่าสนใจมากกว่าช่วงก่อนหน้านี้เป็นอย่างมาก แต่อย่างไรก็ตามนะครับทางด้านของแกรี่ เนวิลล์ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นส่วนตัวแบบสุดโต่งในรายการ The Overlap ตอนใหม่ล่าสุดร่วมกับเจมี่ คาร์ราเกอร์ รอยคีน และเอียนไรท์โดยตัวของเขานั้นได้เสนอแนะให้พรีเมียร์ลีกเพิ่มการดวลจุดโทษในช่วงหลังจบเกมถ้าหากว่าเกมนั้นนั้นมีผลเสมอกันเพื่อเป็นการหาทีมผู้ชนะในเกมนั้นๆใช่ความคิดของผมก็คือการอยากเห็นการดวลจุดโทษเกิดขึ้นในช่วงท้ายเกมถ้าหากว่าเกมนั้นนั้นมีผลการแข่งขันที่เสมอกัน ผมอยากให้การดวลจุดโทษนั้นทีมผู้ชนะจะได้รับเพิ่มเติมอีกหนึ่งคะแนนและเมื่อรวมกันกับผลเสมอที่รับหนึ่งคะแนนจากเกมนั้นๆก็จะทำให้เกมนั้นๆทีมที่ชนะในการดวลจุดโทษนั้นจะได้รับสองคะแนนในขณะที่ทีมที่พ่ายแพ้การดวลจุดโทษนั้นจะได้รับหนึ่งคะแนน จากผลเสมอเหมือนเดิมซึ่งผมก็มองว่าการได้รับสองคะแนนจากเกมหนึ่งเกมในการแข่งขันนั้นจะทำให้ช่องว่างของคะแนนแต่ละทีมนั้นไม่ห่างกันจนเกินไปและแต่ละทีมสามารถพลิกสถานการณ์ในตารางคะแนนได้ทุกเวลาซึ่งผมก็มองว่ามันจะทำให้เกมการแข่งขันสนุกสนานขึ้นและน่าตื่นเต้นมากยิ่งขึ้น ผมมองว่าการที่แฟนบอลที่อุตส่าห์ออกจากบ้านเพื่อเข้ามาชมเกมการแข่งขันในสนามแต่กลับพบกับการแข่งขันที่น่าเบื่อและผลจบลงที่การเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ หรือ หนึ่งหนึ่ง นั้นผมมองว่ามันไม่แฟร์กับแฟนบอลเท่าไหร่นักเพราะบางทีมนั้นไม่ได้มาแข่งขันเพื่อต้องการชัยชนะแต่พวกเขาพอใจกับผลเสมอตั้งแต่การแข่งขันยังไม่เริ่มต้นขึ้นก็มีผมขอยกตัวอย่างไปที่ลิเวอร์พูลที่ทีมของพวกเขานั้นมักจะพบกับคู่แข่งที่ตั้งใจมาเล่นเกมรับแบบจอดรถบัสและผมก็เห็นแล้วหลายครั้งว่าลิเวอร์พูลนั้นไม่สามารถทำอะไรได้เลยกับคู่แข่งลักษณะนี้และสมมติว่าหากมีการเพิ่มกฎการยิงจุดโทษในช่วงท้ายเกมเข้าไปแล้วแล้วก็ลิเวอร์พูลก็จะสามารถเก็บได้สองคะแนนจากเกมที่น่าเบื่อในนัดนั้นมันก็จะทำให้ลิเวอร์พูลจะยังคงเป็นทีมที่อยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ต่อไป และแบบนี้คนที่น่าจะพึงพอใจมากที่สุดก็คือเหล่าบรรดาแฟนบอลที่เข้ามาชมเกมในสนามและต้องการเห็นผลการแข่งขันแพ้ชนะจากเกมนั้นๆผมอยากให้ทุกคนลองคิดเล่นๆโดยยกตัวอย่างไปที่ผลงานของลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่ลิเวอร์พูลนั้นถูกแมนซิตี้ทำคะแนนแซงหน้าในช่วงท้ายของฤดูกาลและจบด้วยการมีคะแนนเหนือกว่าลิเวอร์พูลอยู่เก้าคะแนนและฤดูกาลนั้นลิเวอร์พูลได้รับผลเสมอมากถึงสิบเกมเลยทีเดียวและสมมติว่ามีกฎการดวลจุดโทษท้ายเกมเพิ่มเข้ามาแล้วแล้วก็และลิเวอร์พูลสามารถชนะการดวลจุดโทษได้ทั้งสิบเกมและเก็บเพิ่มได้อีกสิบคะแนนแล้วแล้วก็ลิเวอร์พูลอาจจะมีคะแนนแซงหน้าแมนซิตี้และคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครอบครองแล้วก็ได้ใครจะไปรู้ที่ผมออกมาพูดนั้นไม่ใช่ความคิดที่เพ้อฝันแต่ผมมองว่ากฎการดวลจุดโทษท้ายเกมนั้นจะสร้างความสนุกให้กับเกมฟุตบอลและช่วยให้แต่ละทีมนั้นมีลุ้นเก็บคะแนนได้มากขึ้นซึ่งมันได้ประโยชน์ร่วมกันทุกฝ่ายและผมก็อยากจะเห็นพรีเมียร์ลีกออกกฎเกณฑ์ดังกล่าวออกมาในอนาคตอันใกล้นี้มันไม่ใช่ความคิดที่สุดโต่งมันสามารถเกิดขึ้นได้จริงแกรี่เนวิลกล่าวทิ้งท้าย ด่วนข่าวดีหงส์แดงอนุมัติการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับลุยดิอาร์ตปีกฟอร์มร้อนแรง ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับเตรียมเปิดการเจรจากับลุยดิอาร์ตเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่หลังจากเริ่มซีซั่นใหม่อย่างน่าประทับใจ รายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานมาว่าลิเวอร์พูลอนุมัติมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลัมเบียที่โชว์ฟอร์มอย่างร้อนแรงในช่วงเริ่มต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า โดยยิงไปแล้ว ห้า ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์จากทั้งหมด หก เกมทุกรายการ ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลไม่ได้มีความชัดเจนเรื่องอนาคตของดิอาซโดยพร้อมพิจารณาทุกข้อเสนอในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาหากมีตัวเลขที่น่าพึงพอใจซึ่งคาดว่าจะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์ท่ามกลางความสนใจจากบาร์เซโลนากับปารีสแซงต์แชร์แมงแต่สถานการณ์ได้เปลี่ยนไปแล้วณตอนนี้ โดยปีกในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีสามารถเอาชนะใจเฮดโค้ชคนใหม่อย่างอาร์เนอ สล็อตและกลายเป็นตัวหลักในแนวรุกของลิเวอร์พูลในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า อย่างไม่ต้องสงสัย หลังจากยิง สอง ประตูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดและอีก สอง ประตูในเกมล่าสุดที่เปิดบ้านชนะบอร์นมัธ สามศูนย์ สัญญาฉบับปัจจุบันของหลุยส์ ดิอาซมีอายุจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยเป็นสัญญาฉบับแรกและฉบับเดียวจนถึงตอนนี้ นับตั้งแต่ย้ายมาจาก เอฟ ซี ปอร์โตมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยค่าตัว สี่สิบห้า ล้านยูโร บวกส่วนเสริมอีก สิบห้า ล้านยูโร ถึงตอนนี้นะครับผลงานของดิอาซอยู่ในระดับที่น่าพอใจมาก ยิงไปแล้ว ยี่สิบเก้า ประตูกับ สิบสี่ แอสซิสต์จากทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่ เกม รวมทุกรายการ แล้วเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างเกมรุกภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้น คล็อป เฮดโค้ชคนก่อนนะฮะ ก็รีบๆต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับ น่าจะเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับหลุยส์ ดิอาซอย่างแน่นอนนะครับ เรามาลุ้นกันว่าจะได้ค่าเหนื่อยเพิ่มที่เท่าไหร่นะครับ แต่ในรายของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โน เวอร์จิล ฟานไดค์และโมฮาเหม็ด ซาลาห์ยังเงียบอยู่เช่นเคยนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ